ถ้าพูดถึงงูหลายคนอาจนึกถึงความเยือกเย็น ลึกลับ หรือแม้แต่ความกลัว แต่งูในโลกของพลังนักษัตริย์ คือผู้รู้ผู้สังเกต และผู้ที่เลือกจะเคลื่อนไหว เฉพาะเมื่อถึงเวลา คนที่เกิดปีมะเส็งไม่ใช่คนที่ชอบเปิดเผยตัว แต่ภายใต้ความนิ่งนั้นเต็มไปด้วยไหวพริบ ความลึก และพลังเงียบที่ยากจะต้านทาน คลิปนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจว่า คุณคืองูแบบไหน เมื่อวันเกิดทั้ง7มารวมกับปีงู พลังที่ได้จะมีความแตกต่างชัดเจนครับ งูบางตัวฉลาดจนเหมือนเห็นอนาคต บางตัวสงบนิ่งจนใครๆนึกว่าไม่คิดอะไร แต่สุดท้ายทุกตัวมีวิธีเอาตัวรอดที่เฉียบคมที่สุดในผืนป่าแห่งชีวิต เรามาเริ่มที่วันแรกกันเลยครับ งูวันอาทิตย์ งูวันอาทิตย์เป็นผู้ที่ถือกำเนิดใต้แสงแห่งอาทิตย์ แปลกตรงที่ในความเป็นงูซึ่งเงียบลึกและไม่ชอบแสดงตัว กลับมีแสงความเป็นผู้นำฉายอยู่ในตัวอย่างเด่นชัด นี่คืองูที่คนอื่นเชื่อฟังโดยไม่ต้องบังคับ คำพูดของเขามีน้ำหนัก แม้จะพูดน้อย แต่เมื่อพูดแล้วคนฟังจะเงียบแล้วตั้งใจฟัง ลักษณะเด่นของงูวันอาทิตย์ คือความมุ่งมั่นภายในที่แน่วแน่ มักมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ไม่หวั่นไหวง่าย แต่จะไม่บอกใครทั้งหมดหรอกนะครับ เขาจะวางแผนเงียบๆ แล้วค่อยเลื้อยเข้าใกล้เป้าหมายในแบบไม่มีใครคาดคิดครับ จุดแข็งของงูวันอาทิตย์ มีพลังเงียบแต่หนักแน่น มีเซนส์ดีรู้ว่าใครควรไว้ใจหรือว่าใครควรถอยห่าง ไม่ชอบวุ่นวายแต่สามารถยืนเป็นศูนย์กลางได้หากจำเป็น จุดอ่อนของงูวันอาทิตย์ เชื่อมั่นในตัวเองมากจนไม่ฟังใคร อาจดูเย็นชาในสายตาคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึก เก็บความรู้สึกไว้ข้างในจนบางครั้งระเบิดออกมาแบบรุนแรง การงานงูวันอาทิตย์เหมาะกับงานที่ต้องวางแผน คิดเป็นระบบ หรือผู้ควบคุมอยู่เบื้องหลัง ไม่จำเป็นต้องออกหน้า แต่จะคุมเกมได้เงียบๆ ถ้าได้อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจจะยิ่งไปได้ไกลครับ เหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการหัวหน้าทีม หรือผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้มีอำนาจครับ เรื่องความรักงูวันอาทิตย์ไม่หวือหวา แต่จริงจังและมีเส้นแบ่งที่ชัดเจน เขาไม่ชอบให้ใครเข้ามารุกล้ำมากเกินไป แต่ถ้าเชื่อใจแล้วจะรักลึกและภักดีอย่างเงียบๆ คู่ของเขาต้องเป็นคนที่เข้าใจในความนิ่งของเขา ไม่ใช่คนที่ต้องการคำหวานๆทุกวัน เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ จุดเทียนสีทองหรือเทียนน้ำมันหอมในวันอาทิตย์ ช่วยปรับสมดุลพลังใจ พกเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับพญานาคหรือพญางู เสริมพลังการตัดสินใจ อย่ากลัวที่จะเปิดใจ พูดความรู้สึกกับคนใกล้ตัวบ้างจะลดภาระตึงเครียดที่สะสมอยู่ในใจได้ดีครับ งูวันจันทร์ ถ้างูวันอาทิตย์คือผู้นำผู้เยือกเย็นงูวันจันทร์ก็คืองูผู้เดินทางในความมืดอย่างเป็นมิตร งูวันจันทร์เกิดมาพร้อมกับพลังความรู้สึก ความลึกซึ้งและความเข้าใจโลกในแบบที่คนอื่นไม่ทันสังเกตพวกเขาอาจดูนิ่มนวลพูดน้อยหรือดูเหมือนหลบเลี่ยงแต่จริงๆแล้วนี่คือคนที่เห็นทุกอย่างแม้อยู่ในความมืด งูวันจันทร์มีเซนส์ทางอารมณ์สูงมากอ่านใจคนได้เก่งแต่ไม่พูดออกมาตรงๆจะรอจังหวะจะสังเกตแล้วค่อยแสดงออกในแบบที่ลึกและนุ่มครับ จุดแข็งของงูวันจันทร์เข้าใจผู้คนแบบไม่ต้องใช้คำพูด มีพลังแห่งความสงบและการเยียวยารู้จังหวะที่ควรจะพูดและจังหวะที่ควรจะเงียบครับ จุดอ่อนของงูวันจันทร์เก็บทุกอย่างไว้ในใจมากเกินไปจนอาจสะสมเป็นความเครียด บางครั้งลังเลใจไม่กล้าตัดสินใจแบบเด็ดขาด ถ้าอารมณ์เสียจะถอนตัวจากทุกอย่างแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องการงานงูวันจันทร์เหมาะกับงานที่ต้องใช้หัวใจมากกว่าใช้พลัง เช่น งานด้านศิลปะงานดูแลคน งานให้คำปรึกษา งานที่ต้องเข้าใจจิตใจคน ถ้าได้ทำงานที่มีจังหวะของตัวเองจะไปได้ไกลมากๆแต่ไม่ชอบการแข่งขันไม่ชอบความวุ่นวายหรือคำสั่งที่กดดันเกินไปครับ ความรักของงูวันจันทร์ นุ่มลึกและมีมิติเขารักอย่างระมัดระวังต้องมั่นใจก่อนถึงจะเปิดใจและถ้าเปิดใจแล้วจะได้ทั้งหัวใจแบบไม่มีเงื่อนไขแต่ก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากๆถ้าคู่รักไม่เข้าใจเรื่องนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์มีระยะห่างโดยไม่รู้ตัวเคล็ดลับเสริมดวงจุดเทียนหอมกลิ่นดอกไม้สีขาวในคืนวันจันทร์ช่วยปรับพลังอารมณ์พกหินมูนสโตนหรือเครื่องรางที่สะท้อนพลังของจันทร์เสริมการตัดสินใจหาเวลาอยู่กับธรรมชาติโดยเฉพาะแหล่งน้ำจะช่วยปลดปล่อยพลังด้านลบจากภายในได้ดีครับ งูวันอังคารเป็นงูที่ไม่ได้หลบซ่อนเพื่อเลี่ยงอันตรายแต่คือนักรบแนวมืดที่พร้อมเลื้อยเข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำถ้ามีใครทำให้เขาเจ็บเขาจะไม่ร้องแต่จะเงียบแล้วเก็บไว้ในใจรอวันเอาคืนด้วยวิธีที่คมกริบและไม่ต้องเปลืองแรง งูวันอังคารมีไฟในตัวมีแรงผลักดันสูงแต่ไม่แสดงออกให้ใครเห็นง่ายๆเขาจะเลือกแสดงพลังเมื่อจำเป็นและทุกครั้งที่ลงมือจะไม่มีคำว่าเล่นๆนะครับจุดแข็งของงูวันอังคารกล้าตรงและมีพลังในตัวเอง มีเป้าหมายชัดมุ่งมั่นแบบไม่ลังเลแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ แม้จะไม่แสดงออก จุดอ่อนของงูวันอังคาร อารมณ์รุนแรงขึ้นง่าย และบางครั้งตัดสินใจเร็วเกินไป ไม่ชอบฟังคนอื่นทำให้พลาดสิ่งสำคัญ มีแนวโน้มจะเก็บความแค้นแบบเงียบๆจนกลายเป็นพิษในใจตัวเอง เรื่องการงานงูวันอังคารเหมาะกับงานที่มีเป้าหมาย มีความท้าทาย และมีการแข่งขัน เช่นธุรกิจที่ต้องเอาชนะใจลูกค้า งานเจรจา งานด้านกฎหมาย ทหาร ตำรวจ หรือการตลาดที่เน้นผลลัพธ์ เขาไม่เหมาะกับงานที่ต้องนิ่งเฉย หรือต้องรอคำสั่งตลอดเวลา เพราะเขาเกิดมาเพื่อลงมือทำและสร้างผลลัพธ์ครับ ความรักของงูวันอังคารรุนแรงและซื่อสัตย์ เขารักใครแล้วจะทุ่มสุดตัว แต่ถ้าถูกทรยศแม้แต่นิดเดียวจะไม่ลืมง่ายๆ คู่ของเขาต้องเป็นคนที่จริงใจ ไม่เล่นเกม ไม่หลอกลวง และที่สำคัญต้องรับมือกับอารมณ์ร้อนของเขาได้ในยามที่ไฟลุก เคล็ดลับเสริมดวง บูชาพระพิฆเนศหรือครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพในวันอังคาร เพื่อช่วยให้ใจเย็นลง พกเหล็กไหล ไม้พญางู หรือของที่มีพลังปกป้อง ช่วยกันพลังแค้นที่ตกค้างอยู่ในใจ มันออกกำลังกายเพื่อปลดปล่อยพลังในตัว ไม่ให้สะสมมากเกินไปจนเกิดเป็นอารมณ์ก้าวร้าวครับ งูวันพุธไม่ใช่งูที่ใช้พิษเพื่อเอาชนะ แต่คือผู้ที่พูดน้อยแต่เฉียบขาด ฟังเก่ง จำแม่น รู้ว่าใครกำลังคิดอะไร และควรตอบโต้เมื่อไหร่ ถึงจะได้ผลที่สุด นี่คืองูที่อ่านเกมได้ก่อนใคร สามารถอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายได้โดยไม่เสียจังหวะ แม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มั่นคง งูวันพุธก็ยังหาทางออกเอาตัวรอดได้เสมอ เขาเป็นนักวางแผน เป็นนักสื่อสารแบบเงียบๆ คนแบบนี้อาจไม่เป็นจุดเด่นในวงสนทนา แต่ในห้องประชุมหรือเวลาเผชิญปัญหา เขากลับกลายเป็นคนที่ทุกคนต้องหันมามองครับ จุดแข็งของงูวันพุธ ฉลาดเป็นธรรมชาติ เรียนรู้ไว มีวาทศิลป์ดี พูดแล้วคนเชื่อ ยืดหยุ่นสูง ปรับตัวได้แทบทุกสถานการณ์ จุดอ่อนของงูวันพุธ คิดมาก วนซ้ำในหัว บางครั้งลังเลไม่กล้าตัดสินใจ ถ้าขาดการปล่อยวางจะเครียดโดยไม่รู้ตัวครับ การงานงูวันพุธเหมาะกับงานที่ต้องใช้สมอง ใช้คำพูด หรือว่าการเจรจา เช่นนักวางแผน นักการตลาด เป็นครู เป็นนักเขียน ผู้ที่ให้คำปรึกษา เหมาะกับงานที่ไม่ต้องใช้แรงมาก แต่ใช้ไหวพริบและคำพูด หากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จะรุ่งจากการวิเคราะห์ลูกค้า และจับจังหวะได้ถูกต้องครับ ความรักของงูวันพุธไม่รีบไม่เร่ง เขาจะค่อยๆคบ ค่อยๆเปิดใจ เพราะความรักของเขาต้องมีทั้งความเข้าใจและพื้นที่ส่วนตัว คู่ที่เหมาะสมเป็นคนที่คุยรู้เรื่อง ไม่ขี้หึง และพร้อมเดินไปด้วยกันอย่างมีสติ เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์หรือทำสมาธิในวันพุธ เพื่อปรับสมองและลดความเครียด พกของที่สื่อถึงปัญญา เช่น ตราสัญลักษณ์พระพิราม หรือว่ายันเรียกสติ หาโอกาสหยุดพูดเพื่อฟังธรรมชาติบ้าง จะช่วยให้พลังสมองไหลเวียนดีขึ้นครับ งูวันพฤหัสไม่ใช่งูที่ซ่อนตัวเพื่อหนีโลก แต่คือผู้เฝ้ามองโลกอย่างเข้าใจ มองทุกอย่างผ่านประสบการณ์และความรู้ลึกที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาให้ใครรู้ นี่คืองูที่ไม่ชอบความวุ่นวาย แต่ถ้ามีใครหลงทาง งูตัวนี้จะค่อยๆเลื้อยเข้าไปใกล้แล้วส่งสัญญาณเบาๆว่าทางอยู่ตรงนี้นะ เขาไม่ใช่ผู้นำที่ตะโกนสั่ง แต่คือครูผู้ชี้ทางอย่างอ่อนโยนครับ จุดแข็งของงูวันพฤหัส มีปัญญารู้จักแยกแยะดีร้ายได้ชัดเจน ใจเย็นมีจิตเมตตาพร้อมให้คำแนะนำ มีออร่าแบบคนที่น่าเคารพโดยไม่ต้องพยายาม จุดอ่อนของงูวันพฤหัส ยึดหลักการมากเกินไปในบางเรื่อง ช้าไปนิดในการตัดสินใจ โดยเฉพาะเรื่องต้องใช้อารมณ์ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกทำให้บางคนไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ เรื่องการงานงูวันพฤหัสเหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับการสอน การให้คำแนะนำงานด้านจิตวิญญาณ ศาสนา หรือการจัดการที่มีระบบ เขาไม่ชอบงานที่ต้องแข่งแย่งหรือเปลี่ยนแปลงที่เร็วเกินไป แต่จะรุ่งมากถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนเคารพ และเปิดโอกาสให้เขาใช้สติปัญญาแบบเต็มที่ ความรักของงูวันพฤหัส นิ่งลึกและยาวนาน เขาไม่ใช่คนหวือหวาในความสัมพันธ์ แต่ถ้าได้รักใครจะรักอย่างจริงใจและให้เกียรติ สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือคนที่ฟังกันได้ ไม่เร่งให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนเพื่อใครครับ เคล็ดลับเสริมดวง บูชาพระปู่ฤาษีหรือครูบาอาจารย์สายธรรมในวันพฤหัส เพื่อเปิดพลังปัญญา พกเครื่องรางที่มีลักษณะทรงกลม เช่น หินกลม หินจักร เพื่อเสริมความมั่นคงครับ อ่านหนังสือหรือฟังธรรมในคืนวันพฤหัส จะช่วยผ่อนคลายความเครียดที่ฝังลึกครับ งูวันศุกร์ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่ต้องแสดงอะไรมาก แต่มีบางอย่างในตัวเขาที่คนรอบข้างรู้สึกได้ทันที จะเรียกว่ามีแรงดึงดูดก็ได้ จะเรียกว่ามีเสน่ห์ก็ใช่ แต่สิ่งนั้นไม่ได้มาจากรูปลักษณ์อย่างเดียว แต่มาจากพลังในจิตใจที่ละเอียดอ่อน และความเข้าใจในธรรมชาติของความสัมพันธ์ งูวันศุกร์มักมีความเป็นศิลปินในตัว บางคนอาจเขียนเก่ง พูดเก่ง ร้องเพลงดี หรือมีรสนิยมสูง เขาเข้าใจว่าบางทีความนิ่งก็ยั่วยวนได้มากกว่าเสียงดังครับ จุดแข็งของงูวันศุกร์มีเสน่ห์ดึงดูดตามธรรมชาติ รู้จักเข้าสังคมอย่างนุ่มนวล มีสายตาเฉียบคมในการมองเห็นความงามทั้งในคนและสถานการณ์ จุดอ่อนของงูวันศุกร์แพ้อารมณ์ง่าย อ่อนไหว จนบางครั้งก็หลุดโฟกัสครับ เชื่อใจคนผิดเพราะความรู้สึกนำ กลัวความขัดแย้งจนไม่อาจกล้าพูดความ การงานของงูวันศุกร์เหมาะกับงานที่ใช้ความสุนทรี เช่น ศิลปะ ดนตรี การแสดง หรือแฟชั่น แม้แต่งานดูแลลูกค้า งานบริการ งานที่ต้องใช้เสน่ห์ส่วนตัวก็เหมาะสมครับ เขาไม่เหมาะกับงานที่ตึงเครียดเกินไป หรือต้องแข่งขันแบบห้ำหั่น แต่จะรุ่งมากในงานที่มีอิสระ และมีคนชื่นชมในตัวของเขาครับ ความรักของงูวันศุกร์เรื่องนี้คือสนามถนัดของงูวันศุกร์เลยครับ เขาเข้าใจในความโรแมนติก เข้าใจว่าความสัมพันธ์ต้องมีระยะห่างที่พอดี แต่ในขณะเดียวกันก็โหยหาความรักที่มั่นคงและจริงใจ งูวันศุกร์มักได้คนรักที่ต่างจากตัวเอง และจะเรียนรู้ความลึกของความรักที่ผ่านการยอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ เคล็ดลับเสริมดวง จุดเทียนหอม กลิ่นกุหลาบ หรือว่ากลิ่นมะลิลาในวันศุกร์เพื่อเพิ่มพลังเสน่ห์ สวมใส่ของที่มีประกาย หรือสะท้อนแสงเล็กน้อย เช่นแหวนสีเงิน หรือว่าแก้วใส อย่าลืมบำรุงใจตัวเองด้วยดนตรี หนังดีๆ หรือการอยู่กับคนที่เข้าใจกัน งูวันเสาร์เป็นงูที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อโชว์ตัว แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ด้วยพลังที่สะสมมานาน เงียบ เย็น และมีพลังอำนาจบางอย่างที่คนรอบตัวรับรู้ได้ คนที่เกิดวันนี้มักจะแข็งข้างนอกแต่อ่อนไหวข้างใน มีพลังจิต มีพลังทนทานสูงมาก และเมื่อได้ตั้งใจอะไรจะเดินไปจนสุด โดยไม่แคร์ว่าใครจะตามทันหรือไม่ งูวันเสาร์ไม่ใช่คนใจร้าย แต่เพราะเจ็บมาเยอะเลยเก่งเรื่องความซ่อนความรู้สึก เขาเรียนรู้จากประสบการณ์มากกว่าคำพูด และใช้ความนิ่งเพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง จุดแข็งของงูวันเสาร์ ทนเก่ง อึด มั่นคง ไม่สั่นคลอนง่าย มีพลังลึกลับ คนรอบตัวมักจะให้เกียรติ เก็บความลับเก่ง ไม่เผยไพ่ในมือจนกว่าจะถึงเวลา จุดอ่อนของงูวันเสาร์เคร่งขรึมเกินไปจนคนอื่นเข้าถึงยาก แบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวจนกลายเป็นความเครียดที่สะสม ไม่ชอบขอความช่วยเหลือ แม้จะล้มแทบไม่ไหว เรื่องการงานงูวันเสาร์เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความลึก ความนิ่ง และความอดทนสูง เช่นงานวิจัย งานวางแผนระยะยาว งานด้านจิตวิญญาณ การแพทย์ การเงิน หรืองานสร้างรากฐาน เขาไม่เหมาะกับงานที่ต้องเปลี่ยนแปลงเร็ว หรืออิงอารมณ์มากจนเกินไป แต่จะรุ่งมากในงานที่ต้องใช้ความแน่นและความลึกครับ ความรักของงูวันเสาร์ต้องใช้เวลานานมากๆในการเปิดใจ เขาอาจจะดูเฉยชา แต่จริงๆแล้วลึกซึ้งมากครับ ถ้าเขารักใครจะปกป้องคนนั้นอย่างถึงที่สุด คู่รักของเขาต้องเข้าใจว่าการเงียบของเขาไม่ใช่การไม่รัก แต่คือการแสดงความรักแบบงูวันเสาร์ ที่ไม่ต้องการคำพูดเยอะแต่ซื่อตรง ต่อกันมากที่สุด เคล็ดลับเสริมดวงพกของขลังที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ หรือเทพผู้คุ้มครอง เช่นเหรียญพ่อปู่หรือว่าเป็นยันครูครับ จุดเทียนดำหรือเทียนม่วงในคืนวันเสาร์เพื่อคลายพลังลึกในใจ หาเวลาอยู่กับธรรมชาติที่สงบ เช่น ป่าภูเขา หรือแม่น้ำจะช่วยให้ใจโล่งและดึงพลังกลับมาได้เร็วขึ้นครับ และนี่ก็คืองูทั้ง7 พลังลับของปีมะเส็งที่มีตัวตนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ล้วนทรงพลังในแบบเงียบๆที่น่าค้นหามากที่สุดในจักรราศี หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ